Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel และก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปนะครับ ที่รายการมวยที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับแล้วก็แฮกเกอร์ตี้นะครับผมนะฮะที่ผ่านไปอย่างที่ทราบนะครับทีนี้นะฮะ การชกที่ผ่านมานะครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กก็ได้ครองแชมป์ในเข็มขัดรุ่นนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ผลที่ออกไปเนี่ยนะฮะ มันทำให้คำว่ามวยไทยเนี่ย มันสะเทือนไปทั่วโลกเลย หมายความว่ามวยไทยเนี่ย เป็นมวยที่ อันตรายว่างั้นนะ และเป็นมวยที่รุนแรงแล้วก็เป็นมวยที่สามารถที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย น็อกได้หรืออันตรายได้โดยยังร่างกายแข็งแรงอยู่ คือโป้งเดียวจอด คงจะหมายความว่า ถ้าเป็นมวยอื่นๆเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้คือร่างกายยังแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ย เสี้ยววินาทีเดียวสามารถใช้แม่ไม้มวยไทยเนี่ย ทำให้คู่ต่อสู้น็อกได้ หรือแตกได้หรือหักได้ นะในคอมเมนต์ต่างๆของทั้งโลกครับเรียกว่าอื้ออึงงงครับมันเป็นไปได้ไงมวยไทยเนี่ย น็อกกันได้ภายในไม่กี่วินาที เออถ้าเป็นบอล ทำประตูเร็วเนี่ยเออพอเข้าใจแต่ว่ามวยเนี่ยระดับมวยเนี่ย เพราะว่ามวยที่มาเจอกันเนี่ยมีแต่มวยอาชีพ มีแต่มวยที่ผ่านประสบการณ์มากมายร่างกายแข็งแรง แต่ถ้ามวยไทยก็คือสามารถทำให้น็อกได้เลยภายในเสี้ยววินาที ตอนนี้เรียกว่าจากคู่นี้นะครับ ซุปเปอร์เล็กนะน็อกแฮกเกอร์ตี้ภายในภายในสามสิบเจ็ดวินาทีเนี่ย คือเป็นการลาจาก ไม่สามารถชกกันได้อีกแล้ว จนกรรมการต้องยุติ เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้ไม่พร้อม ทำให้มวยไทยกระหึ่มขึ้นมาอีกครับเรียกว่าทุกคนเห็นแล้วต้องหวาดกลัวมวยไทยมากครับ ถึงขนาดว่าขู่จะแบนนะขู่จะแบน ซึ่งผลการแข่งขันและก็ชกกันที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นการชิงแชมป์ ของกติกามวยไทย กติกามวยไทย หมัดเท้าเข่าศอกได้หมด ดังนั้นชาวโลกเขาคงไม่เข้าใจว่ากติกามวยไทยนะอันนี้คือเขาชกในกติกามวยไทย มันมีอีก แบบหนึ่งก็คือ ชกแต่อยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ดังนั้นทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ นักชกไทยนะครับ ที่สับศอกใส่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับเจ้าของเข็มขัดชาวอังกฤษคว้าเข็มขัดโลกในรุ่นมวยไทยวัน รุ่นแบนตัมเวทในการแข่งขันวันหนึ่งหกแปดที่เมืองแดนเวอร์รัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาเมื่อเช้าวันที่เจ็ดกันยายน ตามเวลาประเทศไทยที่ผ่านมานี่คือการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ในศึกวัน นั้นทั่วโลกเขาไม่รู้นะครับว่าการต่อยเนี่ย ระหว่าง ระหว่างต่อยด้วยกติกามวยไทย หรือการต่อยด้วยกติกาคิกบ็อกซิ่ง โดยทั้งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับ ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็มีแชมป์ของตัวเองก็คือแชมป์คิกบ็อกซิ่ง หลังจากชกนะครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก็ชนะจากชัยชนะในครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ซุปเปอร์เล็กกลายเป็นแชมป์โลกสองกติกาสองรุ่นโดยก่อนนี้เจ้าตัวก็ได้ครองแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งวัน รุ่นฟลายเวทก่อนจะมาได้เข็มขัดแชมป์มวยไทยวันรุ่นแบนตัมเวท นั่นก็หมายความว่านะครับแม้แต่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองเขาก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่ รุ่นหนึ่งหลังจากนั้นโจนาธานเองก็มาท้าชิงนะครับ แชมป์มวยไทยแบนตัมเวท จากน้องโอและโจนาธานก็น็อกน้องโอในยกแรกก็เลยได้แชมป์มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทที่เวทีมวยวัน นั่นแหละครับก็จะทำให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยว่าโอ้โหครับดังมากครับได้เป็นแชมป์โลกสองกติกาในสองรุ่น เหมือนล่าสุดเนี่ยนะครับคือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ ต้องมาป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทโดยมีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นผู้ท้าชิง ดังนั้นการต่อยล่าสุดเนี่ยก็คือต่อยในกติกามวยไทย ซึ่งสามารถใช้หมัดเท้าเข่าศอก นักชกทุกคนทุกแบบนะครับจะกลัวคำว่ามวยไทยเพราะแบบนี้ครับ ก็คือสามารถถูกน็อกได้ทุกวินาที ด้วยหมัดเท้าเข่าศอก นะฮะแต่ถ้าไปต่อยในกติกามวยคิกบ็อกซิ่ง มวยไทยเราก็ไปต่อยเยอะครับเวลาขึ้นไปต่อยแล้ว ต้องศึกษากติกาดีๆเหมือนคุณเหมือนคุณขึ้นไปแล้วถูกควบคุม นะครับ ให้เตะต่อยถีบ ให้เตะต่อยถีบเข่าก็ได้ครับแต่ห้ามทำแบบมวยไทยที่จะต้องโน้มเข่าปั้มนะครับแล้วก็เหวี่ยงเพื่อจะเข้าเหลี่ยมในการตีเข่า เพราะว่าถ้าใช้หมัดนี้นะครับเพราะว่ามวยไทยเขาฝึกมาเพื่อเข้าถึง มวยต่างชาติไม่รู้เหลี่ยมในการปั้มตีเข่า ดังนั้นก็ให้เข่าได้ครับแต่ว่าจับปุ๊บให้เข่าแล้วก็ปล่อยเลย แทงเข่าตรงเดินไปแทงเข่าแทงเข่า ถ้าจะใช้เข่า ห้ามเข้าไปปั้ม แบบมวยไทย ที่ต้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับเพื่อหาเหลี่ยมในการแทงเข่า คิกบ็อกซิ่งเขาไม่ให้ ให้กติกานี้ไว้นะครับเพื่อให้มวยไทยไปต่อยคิกบ็อกซิ่งนั่นแหละครับดังนั้นเวลามวยไทยจะไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่ง จะต้องศึกษาดีๆครับอาจจะแพ้ฟาวล์ นะฮะก็คือถีบเตะ ถีบเตะต่อยเป็นหลักนะถีบเตะต่อยหรือใช้ได้แค่หมัดกับเท้าก็เพิ่มมาเข่าแต่ว่าห้ามโน้มแบบไทยก็คือถ้าอยากเข่าก็คือเดินไปก็เข่าเลยมันก็เสี่ยงในการ ถูกต่อย นะครับ ดังนั้นคนทั้งโลกเขาไม่รู้ว่าเวลาต่อยนี่คือต่อยในกติกามวยไทยหรือต่อยกติกาในมวยคิกบ็อกซิ่ง คิกบ็อกซิ่งห้ามศอก คิกบ็อกซิ่งห้ามศอกทุกประการ ไม่ว่าจะศอกแบบไหนก็ห้ามศอก นะครับส่วนอื่นๆการใช้เท้าจะเตะยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ก็คงไม่ให้การใช้ การกระทำแบบเถื่อนๆ นะครับก็คืออยู่ในสุภาพบุรุษแต่ห้ามโน้มตีเข่าห้ามกอดรัดฟัดเหวี่ยงและก็ห้ามใช้ศอกเด็ดขาด ถ้าไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ มวยไทยก็เหมือนกับว่าถูกจองจำนั่นแหละครับ เพราะว่ามันจะลดอันตรายลงนะมวยไทยก็ไม่สามารถน็อกเขาได้ ยกเว้นจะเตะก้านคอได้ถ้าเตะก้านคอแสดงว่า มันคนละกระดูก คนละเบอร์ นะครับแต่ถ้าเขาฝึกคิกบ็อกซิ่งดีนะฮะก็อาจจะไม่น็อก นะก็อาจจะไม่น็อกนะครับ หรือมวยไทยเองเวลาไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็เกิดการระแวง เกิดการระแวง นะฮะดังนั้นมวยไทยเองนะครับไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนจะใช้ศอกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มันต้องผ่านการฝึกและก็ใช้ความชำนาญ ดังนั้นเวลาเราเห็นการต่อยต้องดูว่าต่อยในกติกาอะไร กติกาแม่ไม้มวยไทย หรือกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งมวยไทยเนี่ยดังมายาวนานนะครับแต่ก่อนคือ ฝรั่งจะไปดูแต่ในประเทศไทย ประเทศไทยไม่ต้องห่วงครับเลือดสาดกระจายฮะ นะคนจะไปดูมวยไทยได้คุณจะต้องจิตใจเข้มแข็งมาก แต่มวยไทยฮะจะไม่มีคำว่าเถื่อนนะครับอยู่ในกฎกติกา แต่ความรุนแรงมันมาจากอาวุธดังนั้นมวยไทยนะฮะหมัดเท้าเข่าศอก จึงเป็นศิลปะการต่อสู้เป็นศิลปะการต่อสู้ แล้วก็ใช้ป้องกันตัวเอง และมีความอันตรายสูง ดังนั้นคนที่เป็นแม่ไม้มวยไทยเนี่ย เขาจะหล่อหลอมด้วยการเป็นสุภาพบุรุษไปด้วย หมายความว่าคุณจะไม่เอาความช่ำชองชำนาญเชี่ยวชาญในการออกอาวุธเนี่ย ไปรังแกใคร มันจะถูกหล่อหลอมนะฮะให้เป็นสุภาพบุรุษเหมือนกับเข้าใจว่า เราเป็นมวยแต่คนนั้นเขาไม่เป็นมวย ถ้าเราเอาอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพจะเป็นอันตรายต่อคนที่เขาไม่รู้ เขาเรียกว่ามวยวัดนะฮะแต่ถ้าจะเอาไว้ใช้ป้องกันตัว นี่คืออาวุธ พกอยู่ตลอดเวลาคือหมัดเท้าเข่าศอก นะฮะถึงตายได้นะฮะ ดังนั้นการมาฝึกมวยไทยเนี่ยหนึ่งได้พละกำลัง สองได้ความเชี่ยวชาญชำนาญในการใช้อาวุธที่มีในตัวอย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นมวยไทยเองนะครับเวลาจะไปต่อยต่างประเทศนะฮะ เขาจึงห้ามทุกอย่างที่เป็นมวยไทย ถ้าคนไทยไปต่อยในกติกาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนเต็มไปหมดเลย หรืออะไรต่างๆนะที่พยายามจะดึงดูดคนไทย เรียกแค่ว่าเป็นนักชกไทย แต่ไม่ได้ไปชกมวยไทย ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับดังนั้นโดยมากออกไปก็อาจจะมีแพ้ เพราะว่าเขาจะใช้ท่าทางต่างๆเพื่อคิดคะแนน เพื่อคิดคะแนน ดังนั้นไทยก็ไป เวลาไทยไปต่อยก็เก๊กๆกังๆ กลัวว่าจะเอาความเคยชินใช้ศอกหรือปั้มแทงเข่า มันก็เกิดความไม่ถนัด ดังนั้นถ้าคนที่ไปแข่งคิกบ็อกซิ่งแล้วก็เก่งๆระวังนะครับ ท่านจะเหมือนไดโนเสาร์ก็คือเมื่อมันไม่ได้ใช้ ขาข้างหน้าแล้วเนี่ย มันก็จะลีบจนใช้ไม่ได้ หมายความว่าคุณไปต่อยในกติกาอื่นมากไปจนคุณลืม คุณไปเชี่ยวชาญชำนาญในการใช้แค่หมัดเท้า หมัดเท้า เออนะฮะ แต่ยังไงได้ครับเพื่อเพื่อเงินเพื่อทองเนาะนะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นแม่ไม้มวยไทยนะฮะแสดงว่าคุณจะต้องครบเครื่องไม่ได้หมายความว่าคุณไปต่อยมวยไทยแล้วคุณจะเก่งศอกนะครับบางคนไม่เป็นเลย แต่การฝึกได้ครับ การฝึกได้แต่ว่าการตัดสินใจในการใช้ ว่าระยะประชิดระยะไกลเนี่ยคุณจะใช้ยังไง การจู่โจมจากฝั่งตรงข้าม บางครั้ง มันทำไม่ได้ มันต้องคิดภายในเสี้ยววินาทีว่าคุณจะใช้เข่า หรือคุณจะใช้เตะ หรือคุณจะใช้หมัด หรือคุณจะใช้ศอก ไม่ได้หมายความว่า คนที่ฝึกศอกฝึกเข่าแล้วพอไปต่อยแล้วจะใช้จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับไม่ได้นะครับ มันก็เลยไปไปมาก็เป็นความชำนาญส่วนบุคคลครับพอต่อยไปต่อยมามันไม่เคยใช้ศอกเลย เพราะมันใช้แต่เข่า มันก็เกิดความเคยชินก็เรียกมวยเข่า มวยเตะ มวยศอก ส่วนมากจะเอาตัวใหญ่คือมวยเข่ากับมวยเตะในในไทยนะ ส่วนที่เหลือคือหมัดกับศอกเนี่ย มันก็แล้วแต่สถานการณ์ ทำไมจะต้องให้นักมวยเนี่ยฝึก ให้ครบทุกอย่างเวลาชกลมเนี่ย นะครับเพื่อจะพยายามออกอาวุธให้ครบทุกอย่าง แค่เท้าก็ได้หลายแบบแล้วครับถีบ เตะ เตะได้หลายรูปแบบ ส่วนเข่าก็ไม่ปั้มเข่าก็กระโดดเข่า นะครับมีหลายอย่างหรือเข่าตรง หรือกระโดดเข่า หรือปั้มเข่า ส่วนเท้าก็เตะถีบจระเข้ฟาดหาง นะครับ ส่วนศอกก็ศอกสั้นศอก ศอกแทงศอกหลัง นะครับมันก็จะมีพัฒนาไปไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะใช้ได้หมดนะ คนจะใช้ทุกอย่างได้มีประสิทธิภาพ มันต้องขึ้นอยู่กับความฉลาด ความเก่งไหวพริบดี ไอ คิว ดี นะอันนี้ก็ขึ้นแต่ละบุคคลเราเห็นว่ามวยเข่าเนี่ยก็จะวิ่งในการกอดเพื่อเข่าอย่างเดียวก็มีนะนะแบบนี้แหละนะบางครั้งก็ บางคู่นะครับเจอมวยเข่าต่อมวยเข่าครับ คือ ไม่ต้องทำอะไรเลย พอแป้งก็วิ่งกอดกันแล้วก็เข่าเข่าบางครั้งก็น่าเบื่อ นะครับแบบนี้นะฮะนี่แหละครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่าเนื่องจากว่าล่าสุดนะครับเกิดการสั่นสะเทือนไปทั้งโลกนะครับ ก็คือมวยไทยนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอเกิดการกลัวกันหมดเลยนะการกลัวโอ้ยไปอ่านคอมเมนต์ที่ว่าไปอ่านคอมเมนต์โอ้โหนะแต่ละคนบอกว่าอันตรายสุดๆถึงขนาดว่าจะแบนเลยนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้ทุกคนทั้งโลกเขารู้ครับว่า มวยไทยเนี่ยที่หนึ่งอันดับโลกครับ นะฮะ มนุษย์มีทุกคนหมัดเท้าเข่าศอก แต่กระบวนการเพื่อจะเกิดความชำนาญในการใช้ให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ